โอเคครับ ก็ขบวนรถที่กำลังจะมานะครับ เป็นในส่วนของรถเร็ว 108 เด่นชัยกรุงเทพนะครับ ซึ่งรถเที่ยวนี้จะเป็นเที่ยวสุดท้ายนะครับ ที่จะจอดสถานีรถไฟชุมแสง หลังจากนั้นจะไม่มีแล้วนะครับ โอเค มาทวนกัน หลังจากที่รถเร็ว 108 นะครับ ออกชุมแสงไปแล้ว รถจะไปจอดทิ้งที่สถานีรถไฟปากน้ำโพนครสวรรค์ บ้านตาคีลพบุรี ชุมทางบ้านภาชี อยุธยารังสิต ดอนเมืองหลักสี่บางเขน นิคมรถไฟกม.11 ชุมทางบางซื่อสามเสน และไปสิ้นสุดที่สถานีรถไฟกรุงเทพนะครับ ถ้าตามกำหนดเวลาเนี่ย 108 จะไปถึงกรุงเทพตอนตี 5 10 นาที ไม่รู้รถจะเสียเวลาเพิ่มหรือไม่นะครับนะ แสงไฟอยู่ทางนู้นแล้ว เพิ่งผ่านสถานีรถไฟวังกากมานะครับ ส่วนรถด่วนพิเศษ 13 นะครับ ตอนนี้รถเพิ่งผ่านหงยิ้วมา รถล่าช้ามาครึ่งชั่วโมงครับ หรือประมาณ 30 นาทีนะครับ 108 เนี่ยจะไปเจอขบวนอะไรบ้างอ่ะ ขบวนแรกไปแล้วคือขบวน 9 ไปเจอแล้วนะครับ จะไปเจอขบวน 13 107 พี่น้องกันนะครับ และก็ด่วน 51 เป็นขบวนสุดท้าย ก็นี่ก็เป็นคลิปรถไฟยามหนึ่งนะครับ ที่มาฝากกัน 7-8 ขบวนด้วยกัน ขบวน 9 เป็นขบวนแรกนะครับ ไปแล้วพอถ่ายขบวนนี้เสร็จก็จะเหลืออีก 6 ขบวน แต่ด่วน 51 เนี่ยผมว่าน่าจะตัดออก เพราะว่าผมรอถ่ายไม่ทันนะครับ ผมอาจจะหลับเลยนะครับนะ นี่ก็เป็นเที่ยวสุดท้ายนะครับ ที่จอดชุมแสงรถเร็ว 108 เด่นชัยกรุงเทพ ถ้าเป็นช่วงกลางวันจะเป็นในส่วนของ 112 เวลามาถึงเนี่ยต่างกันครับ อย่าง 112 มาถึงตอน 5:48 108 มาถึงตอน 5:48 เห็นไหม ตอนเช้ากับกลางคืนอ่ะมันต่างกันนะครับนะ ผมก็ไม่เคยนั่งนะครับขบวนนี้ อยากนั่งอยู่เหมือนกันแต่ โอ้ยไม่อยากคันเลย มีตั๋วโดยสารมารอได้เลยนะครับรถเรือ108ไม่มีใครอยากตกรถหรอกครับนะ ผมพูดอยู่เสมอ โอเค มีคนมาเงี้ย ก็ลังมานะครับ108เด่นชัยกรุงเทพ รถเร็วเที่ยวสุดท้ายนะครับที่จะจอดสถานีรถไฟชุมแสง ย้ำอีกครั้งหนึ่งครับว่าเป็นเที่ยวสุดท้ายเที่ยวล่อง ที่เข้าสถานีกรุงเทพเที่ยวสุดท้ายของชุมแสงนะครับ ไม่ใช่ของสถานีอื่นนะครับเฉพาะสถานีชุมแสง ป้ายมันมีบอกนะครับผมเคยถ่ายให้ดูแล้ว โอเคกำลังมาครับ108อยากนั่งอยู่เหมือนกันนะไม่เคยนั่งเลยอะ อยากนั่งรถนอนด้วยแต่รถนอนมันแพงนะครับประมาณ500 ถึง 600กว่า เตียงบนกับเตียงล่างเนี่ยราคามันต่างกันนะครับเพราะว่ามีรถนอนปรับอากาศชั้น2มา2คัน แล้วก็มีชั้น3กึ่ง2รถนั่งชั้น2พัดลม เดี๋ยว เอ้ยขออภัยนะครับมีรถนั่งปรับอากาศและนอนชั้น2 2คันชั้น3กึ่ง2 1คันที่เหลือจะเป็นชั้น3หมดเลย โอเค คืนนี้ไม่รู้จะอยู่ถ่ายถึงขบวนด่วน51หรือเปล่าขบวนสุดท้ายของสายเหนือนะครับ ก็2ขบวนไปแล้วครับจุกๆถ้าถ่ายรถไฟดึกแปลว่านี่ก็เป็นรถไฟยามดึกเช่นกัน โอเคมาแล้วนะครับ108มีตั๋วเชิญขึ้นนะครับ เตรียมสิ่งของให้เรียบร้อย อย่าลืมอะไรเด็ดขาด รถออกไปแล้วเราไม่สามารถลงมาได้อีก ถ้ารถออกไปแล้วเนี่ยเราลืมของเนี่ย เราไม่สามารถแจ้งเจ้าหน้าที่ได้ เตือนด้วยความหวังดีครับ โอเคมาแล้วครับ108เด่นชัยกรุงเทพ รถเร็วเที่ยวสุดท้ายที่จะต่อสถานีรถไฟชุมแสงครับ ไม่เชื่อดูป้ายเลยครับนะโอเคมาแล้วครับ ได้อัลสตอมชุดเดิมนะครับที่ทำ111มา หมายเลขอะไรนึกก่อน <laughs> อัลสตอมครับ4107ครับ ที่ทำ111มานะครับ นี่นะครับ รถเร็วเที่ยวสุดท้ายเที่ยวล่องที่จอดชุมแสง อ๋อ มาถึงที่คืนเป๊ะเลยนะครับ 3-2ครับ ที่เหลือชั้น3หมด โอ้ย มีตั๋วเชิญขึ้นได้เลยนะครับ
สถานีชุมแสงที่นี่สถานีชุมแสงผู้โดยสารที่มีบขส.สถานีชุมแสงก่อนลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านนำลงให้ครบถ้วนถูกต้องด้วยค่ะ
108 เด่นชัยกรุงเทพ จอดไกลจัง โอ้ยทำไมดูโล่งๆจังเลยอ่ะ
ขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลาสถานีขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วเที่ยวล่องขบวนที่ 108 ปลายทางสถานีกรุงเทพ
รถเร็ว 108 นะครับ เด่นชัยกรุงเทพ
มีตัวโดยสารนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจาก
ทำไมมันดูโล่งๆจังวะ
ตามที่ในที่ที่ระบุในตัวโดยสารให้เป็นที่เรียบร้อย
วันนี้รู้สึกโล่งมากเลยนะฮะ
ท่านผู้โดยสารที่มีตั๋วโดยสารรถเร็วขบวน108โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจัดหาที่นั่งบนขบวนรถให้เป็นที่เรียบร้อย
ก็ขึ้นไปกันหมดแล้วนะครับ
ขบวนรถเที่ยวนี้จะออกจากสถานีเวลา 0:08 น.ค่ะ
รถจะออกตอน 00.08 นาทีนะครับนะ ก็นานหน่อย ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืน1 นาทีแล้ว หรือเอาง่ายๆนะครับรถจะออกตอนเที่ยงคืน8มันก็คือชุดของ111นั่นแหละครับแต่ว่า แค่เพิ่มรถนอนเข้ามาเท่านั้นเอง ปกติรถนอนจะอยู่หน้าใช่ไหมครับตอนนี้เปลี่ยนแล้ว วันนี้เหมือนดูโล่งๆแฮะ อย่านั่งนะแต่ เอ้ยอย่านั่งอ่ะเข้าใจคนอยากนั่งไหม นี่นะครับชั้น3เก่าดูง่ายมากเบาะจะเป็นสีเทาๆอ่ะเดี๋ยวถ่ายใกล้ๆไม่มีคนนั่งนะครับ นี่นะฮะ ระหว่างนี้เราก็เดินดูไปเรื่อยๆไม่มีอะไรทำ ไม่ได้เพ้อเจ้อนะครับ ไม่ได้หลอนด้วยไม่ได้เซฟ อุ้ยทำไมวันนี้ดูโล่งจังเลย รู้สึกอยากขึ้นไปนั่งอ่ะ แต่แม่งไม่มีตั๋วนี่ดิ ประเด็นไง อ่ะให้ดูเบาะ ความแตกต่างนะครับ อ่ะมีคนนั่งไหมแป๊บนึง อ่ะผมให้ดูนะ นี่ความแตกต่างครับ เบาะเก่ากับเบาะใหม่จะไม่เหมือนกันเลย ไม่ใช่ว่าชั้น3เนี่ย คือมันดีไหมมันดีแต่มันก็ไม่ได้แบบ แย่ไปซะทุกอย่างอ่ะ อ่ะหรือยืน เดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะขอดูเจ้าหน้าที่ก่อน จะยืนได้ไหมเนี่ยกู เนี่ยเห็นไหม ยืนได้ครับไม่ผิดอะไร แต่กลัวเจ้าหน้าที่มาด่านี่เลย นะ นี่นะฮะ3กึ่ง2เดี๋ยวไปอีกรอบหนึ่ง นี่ก็คือรถนอนแบบการนั่งนอนชั้น2นะครับรุ่นเก่า จะมีเขาเรียกว่าเป็น ม่านนะครับสีน้ำเงินกับ สีไข่ สีแดงด้วยนะครับ อุ้ยแอร์เย็นจังเลย มาจะออกแนวสีนี้นะครับ มันไม่ใช่ว่าสีไข่อ่ะแต่ผมเขาเรียกว่าสีไข่เนาะ ควันลอยเลยนะครับ เดิมทีอ่ะ รถนอนสอนเนี่ยจะอยู่ข้างหน้าหัวจักรแต่เขาเปลี่ยนไง มันยากลำบากนะครับในการขึ้นก็เลยแบบ ต่อจากพนักงานแทนนะ ต่อจากตู้พนักงานแทนนะครับ โอเค นี่นะครับรถนอน โอ้ย แอร์โคตรเย็นนะท่านผู้ชม ต่อจากรถนอนชั้น2เสร็จแล้วเขาก็จะเป็นในส่วนของ3กึ่ง2เดี๋ยวดูห่วงทางสะดวกแป๊บนึง โอเค
โปรดทราบขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาสถานี
ไปเจอ13ก่อนนะครับ
รถเร็วเที่ยวนอกขบวนที่
แถวคลองประกบไม้กระทับกิจ
ทางสถานี
แล้ว107 609
นำโดยสารมีผู้โดยสารโปรดเที่ยวรถขบวน
ป่าน้ำโพประมาณนี้
โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นจาก
มันเป็นแค่การคาดการณ์นะครับมันยังไม่ได้แบบ ถูก 100% เนาะ อุ้ยขออภัย ระหว่างนี้เราก็เดินดูไป นี่ผมคนเดียวนะครับที่อยู่สถานีนี้ไม่มีใครอยู่แล้ว ผมก็ถ่ายรถไฟยามดึกให้ท่านผู้ชมนะครับนะไม่ผิดอะไรเนาะ เฮ้ยเดี๋ยว อ๋อใช่ครับมันเลื่อน <laughs> โอ้ยตกใจหมดเลยนะฮะนึกว่ามันเป็นประตูไว้นั่นอ๋อใช่มันเป็นประตูเลื่อนเนาะใช่โอเค ระหว่างนี้เราก็เดินดูไปนะครับไม่มีอะไรทำอ่ะ ผมก็เดินชิวๆ คนเดียวบนสถานีเนี่ยโอเค ได้เวลาไปถ่ายตรงนั้นแหละเดี๋ยวถ่ายไม่ทันนะ ไม่ได้ถ่ายตรงหัวจ่านะครับถ่ายตรงรถนอน เลขสวยมากเลยบชส1345และคัน5ผมนั่งบ่อยสุดในชีวิต เจริญไหมล่ะ ตอนเป็น12นะไม่ใช่108ตอนเป็น12อ่ะผมนั่งคัน5บ่อยสุดแล้วคนแม่งเยอะช่วงนั้นอ่ะช่วงเช้าอ่ะ กลางคืนอ่ะบางคืนนะครับ108ก็จะคนเยอะคนน้อยแล้วแต่นะครับนะ โอ้ยอย่านั่งชิบหายเลย3 กึ่ง 2มีโอกาสนั่งแน่นอน3 กึ่ง 2โอเค13ไม่รู้ออกจากสถานีรถไฟนครสวรรค์มาหรือยังนะครับ
ขบวนรถเร็วเที่ยวนอกขบวนที่108ออกทางสถานี
ได้เวลาเราออกครับ ทำขบวนโดย Alstom C107 ก็คือขบวนที่ทำ รถเร็ว111มาเมื่อตอนกลางวันนั่นแหละครับ ร้อนนะครับร้อน ไปจอดอีกทีที่ป่าน้ำโพนครสวรรค์ บ้านตาคีลพบุรี ชุมทางบ้านภาชีอยุธยารังสิตดอนเมืองหลักสี่บางเขน นิคมรถไฟกม.11ชุมทางบางซื่อสามเสน และไปสิ้นสุดที่สถานีรถไฟกรุงเทพครับ นี่ไปแล้วรถนอน2คันนะครับคันเก่า รถนอนรุ่นเก่านะครับคนชอบเรียกกัน โอเค นี่นะฮะ รีวิวให้ดูแน่นอน3 กึ่ง 2ชั้น3ผมนั่งอยู่แล้วนะครับ นะ วันนี้รู้สึกคนน้อยนะครับโล่งๆ แต่ก็พอมีนะครับพอมีอยู่บ้าง ไปแล้วครับเที่ยวสุดท้ายของวัน โอเค ไปอย่างสวยงาม เที่ยวสุดท้ายของวันครับที่จอดชุมแสง โอเค